เป็นเมล็ดพันธุ์ของลูกไม้กลีบซ้อนนะครับ ลูกไม้ต้นที่1ก็ระยะเวลา15วันนะครับ ระยะ1เดือนนะครับนี่นะครับ <laughs> นะครับ1เดือน เป็นลูกไม้บัวยักษ์ออสเตรเลียนะครับ ลูกไม้ของกลีบซ้อนต้นแรกนะครับ นี่นะครับ ส่งต้น นี่นะครับส่งต้น <laughs> ครับต้นนี้ก็เป็นลูกไม้บัวยักษ์ออสเตรเลียที่ข้างใน มีจุดแดงตรงกลางเกสรนะครับ นี่นะครับคือจุดแดงนะครับ ดอกนี้บานวันที่3นะครับ ทรงดอกสวยมากนะครับ นี่นะครับ ทรงดอกสวยมาก ทรงป้อมๆแล้วก็กลีบซ้อนก็คือมีทั้งหมด7กลีบนะครับ นี่นะครับ ทรงใบที่โตสมบูรณ์เต็มที่แล้วนะครับ ก็ ต้นนี้ถือว่า <laughs> สวยงามมากเลยนะครับ ก็เป็นลูกไม้กลีบซ้อนอีกต้นหนึ่งนะครับ มีทั้งหมด7กลีบนะครับ ทรงดอกก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ติดฝักนะครับต้นนี้ติดฝัก สีขาวเปลี่ยนเป็นชมพูในวันที่3นะครับ ทรงดอกป้อมๆสวยมากนะครับนี่นะครับ สวยมาก ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ ลุงยาขอเรียกว่าเป็นแฟนซีนะครับ ดอกนี้เป็นดอกที่บานวันแรกนะครับนี่นะครับ ก็จะเห็น มีน้ำต้อยนะครับ ทรงกลีบก็ 4-5 กลีบนะครับ ส่วนดอกนี้ก็จะบานวันที่3นะครับ ที่ลุงยาเรียกว่าแฟนซีก็เพราะว่าเขาจะแต้มสีขาวนะครับ ก็คือ พอถึงวันที่2พรุ่งนี้เขาก็จะเป็นสีชมพูเลยนะครับ แปลกมากลุงยาถือว่าต้นนี้สุดยอดเลยนะครับ และพอวันที่3ก็จะเป็นสีนี้นะครับ ชมพูเข้มๆ แล้วก็จะมีสีขาวก็คือแฟนซีติด ดอกนี้ก็จะติดน้อยนะครับ ดอกแรกลุงยาเด็ดทิ้งไปแล้วก็จะมีแฟนซีสีขาวติดข้างในเลยนะครับ เดี๋ยวดอกนี้ บานวันที่3ลุงยาจะมาถ่ายให้ชมนะครับว่าแฟนซีที่ว่าสีขาวติดแต้มข้างในนะครับเขาจะสวยไหมนะครับนี่นะครับ ก็จะมีสีขาวแต้ม <laughs> ต้นนี้ เป็นลูกไม้ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ <laughs> ก็ต้นนี้ต้องขยายพันธุ์นะครับต้นนี้สวยมากนี่นะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ลุงยาก็จะพามาชมลูกไม้ จุดแดงนะครับ ลูกไม้จุดแดงก็ เปลี่ยนสีขาวเป็นสีชมพูนะครับ ต้นนี้มีกลีบทั้งหมด6กลีบนะครับต้นนี้นะครับนี่ ครับ ก็เมียลุงยาจะนับนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ ก็จะมีจุดแดงอยู่ตรงกลางนะครับนี่นะครับ ดอกนี้บานวันที่3นะครับ สีก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นชมพูนะครับ ก็ <laughs> ลุงยาก็ใส่ในอ่างใหญ่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโตเต็มที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นชมพูในวัน ที่3และ4นะครับ ชมพูก็จะชัดมาก ลุงยาผสมเกสรแล้วก็ติดฝักแล้วด้วยนะครับต้นนี้ ก็ ต้นนี้ถือว่าฟอร์ม <laughs> สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ เป็นลูกไม้ต้นแรกเลยที่ลุงยาได้จุดแดงนะครับ ดอกบานมาแรกจะจุดแดงชัดเลยนะครับ อันนี้ดอกบานวันที่3แล้วนะครับ ก็จะมีต้นเล็กอีกต้นหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ <laughs> ลุงยาก็แยกหน่อเอาไว้นะครับ มีต้นเล็กอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวลุงยาก็จะพาไปชม เมล็ดของลูกไม้กลีบซ้อนนะครับ ว่าต้นเขาโตขนาดไหนแล้ว และต้นแม่ของกลีบซ้อนหน้าตาเขาจะเป็นยังไง <laughs> หัวเขาจะเน่ายัง เดี๋ยวไปดูทางนู้นกันนะครับ นี่นะครับ <laughs> ก็เป็นเมล็ดของกลีบซ้อนนะครับ อันนี้ได้15 วันแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นสังเกตมีใบที่3โผล่แล้วนะครับ นี่นะครับ <laughs> แปลงนี้ก็อยู่ประมาณ50 ต้นนะครับ ก็ ลุงยาไม่ เอาน้ำใส่เลยนะครับ ให้น้ำเขาแปะแค่ผิวเท่านั้นเองแล้วนะครับ แล้วก็ จะใช้ตะแกรงสีดำครอบไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ น้ำร้อนนะครับ เนื่องจากแสงที่เข้ามานะครับ ตะแกรงตัวนี้ก็จะเป็นการกันแสงได้ และที่ไม่เติมน้ำก็เพราะว่า เป็นเทคนิคพิเศษนะครับถ้าหากเราเติมน้ำ <laughs> บัวก็จะไม่ เจริญเติบโตและเกิดตะไคร่ แต่ถ้าเราปล่อยให้น้ำแห้งๆนะครับ ระบบของรากบัวเนี่ยก็จะเร่งใบให้แผ่ขยายออกมาแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ จะเร่งใบให้แผ่ขยายได้รวดเร็วนะครับแล้วก็แตกใบ ได้ไวมากและไม่มีสาหร่ายนะครับ <laughs> ก็ เป็นเมล็ดของลูกไม้บัวยักษ์ ต้นที่หนึ่งนะครับก็คือกลีบซ้อนนั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูต้นที่ เจริญเติบโตแล้วนะครับในระยะ1 เดือนนะครับว่าต้นเขาโตแค่ไหนนะครับดูทางนู้นนะครับ นี่ครับ อ่ะครับนี่นะครับ <laughs> ก็เป็น ระยะ1 เดือนนะครับนี่นะครับ <laughs> นะครับ1 เดือน อ่ะเดี๋ยวลุงยาจะให้ดูต้นนี้นะครับนี่นะครับ นี่ ใบนี้เป็นใบลายๆนะครับก็ มีลุ้นนะครับว่าเขาจะเป็นเปลี่ยนสีได้เข้มมากนะครับ ลักษณะของเมล็ดบัวยักษ์ ลูกไม้กลีบซ้อนนะครับ ก็ ในบ่อนี้เป็นระยะของ1 เดือนนะครับเป็นลูกไม้1 เดือนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูระยะลูกไม้2 เดือนนะครับลูกไม้บัวยักษ์กลีบซ้อนนะครับระยะ2 เดือนว่าต้นเขาโตขนาดไหนเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูแต่ว่าตอนนี้ดูข้างหลังก่อนนะครับข้างหลัง อันนี้ก็เป็น ลูกไม้ทรงสวยๆมากเลยนะครับนี่นะครับ ความพิเศษของ วันที่3ก็คือจะมีกลีบสีขาวปนอยู่ด้านในนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นลูกไม้แฟนซีนะครับบัวยักษ์ออสเตรเลีย <laughs> นี่นะครับถือว่าต้นนี้สุดยอดเลยนะครับอันนี้ดอกบานมาแรกนะครับ ดอกบานมาแรกกลีบก็5 กลีบนะครับ ส่วนดอกนี้บานวันที่3นะครับ เขาจะพิเศษตรงที่ว่าสีจะเข้มมากแล้วก็ทรงดอกจะกลมๆนะครับสวยมากต้นนี้ เป็นลูกไม้บัวยักษ์ออสเตรเลียที่ว่าเป็นแฟนซีนะครับตัวนี้ <laughs> ถือว่าสวยเลยนะครับ ก็ ทรงต้นก็ใหญ่นะครับทรงต้นก็ใหญ่แล้วก็ ทนต่อสภาวะอากาศในยามนี้เลยนะครับนี่นะครับ ทรงสวยมาก <laughs> ครับ ลุงยาให้เป็นลูกไม้บัวยักษ์แฟนซีนะครับต้นนี้ <laughs> นี่นะครับ ทรงสวยมากอันนี้เพิ่งจะดอกแรกนะครับและนี่ดอกวันที่ดอกที่2นะครับเดี๋ยวเราไปดู ลูกไม้บัวยักษ์ ทางนู้นกันนะครับ ครับตัวนี้นะครับ เป็นลูกไม้บัวยักษ์ออสเตรเลียนะครับ ลูกไม้ของกลีบซ้อนต้นแรกนะครับ นี่นะครับ ส่งต้น นี่นะครับส่งต้น <laughs> ก็มีอยู่สองต้นนะครับ ที่ต้นใหญ่ๆก็คือต้นนี้กับต้นนี้นะครับเดี๋ยวลุงยาก็ย้ายต้นนี้ลงกระถางใหญ่อีกทีนะครับ อยู่ด้านนู้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะ ย้ายลงกระถางนี้นะครับ ก็เอาไว้นี่ก่อนเนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเร่งต้นนะครับ ปุ๋ยเร่งต้น ก็เอาปุ๋ยใส่ลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็เหยาะน้ำลงไปหน่อยนึง เสร็จแล้วก็ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วลุงยาก็จะ ฟั่มเลยนะครับ ฟั่มเลย เป็นเมล็ดลูกไม้ ต้นที่กลีบซ้อนนะครับ ก็รากเขายังยืดไม่เยอะนะครับหญ้าคือไม่เยอะ เดี๋ยว หญ้าก็ยังไม่เยอะ หลวงแบบนี้เลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ แล้วก็ วางวันนี้นะครับ ดินล้นไปหน่อยนึง ครับ <laughs> เสร็จแล้วเราลุงยาก็จะใช้น้ำ ล้างบนนี้นะครับ ล้างคราบ เสร็จแล้วก็ยกลงไปในอ่างนี้นะครับลุงยาจะยกลง ไว้ในอ่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ จะอยู่ในอ่างนี้ประมาณ1 เดือนนะครับ ก็เขาก็จะออกดอกนะครับนี่นะครับ ก็ <laughs> เดี๋ยวอีก1 เดือนเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าดอกของเขาจะกลีบซ้อน เป็นเหมือนต้นแม่หรือเปล่านะครับ ส่วนต้นแม่เขาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวคุณยายให้ชมต้นแม่ นี่ต้นนี้นะครับ คือต้นแม่ของกลีบซ้อน <laughs> ก็ลงมันยัง 50-50 อยู่นะครับ ว่าจะรอดหรือว่าจะเน่านะครับ ต้นนี้ไม่ใช่นะครับ ต้นนี้เป็นลูกไม้ นี่นะครับ ต้นนี้นะครับ คือต้นแม่ของกลีบซ้อนนะครับ ก็ เดี๋ยวอีกประมาณ1 เดือนเรามาลุ้นเลยลูกไม้ ลูกไม้ก็คือเมล็ดของกลีบซ้อนนะครับ ว่า ลุงยาจะได้ กลีบของเขาซ้อนเยอะๆหรือแล้วเปลี่ยนสีไหม และต้นแม่กลีบซ้อนก็คือลูกไม้ต้นแรกที่ลุงยาผสมได้เนี่ย <laughs> จะเน่าไหมนะครับ ลุงยาสามารถจะแยกเขาขยายพันธุ์ได้ไหม อีกประมาณสัก1 เดือน เดี๋ยวเรามาชม <laughs> ความคืบหน้ากันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ เป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับนี่นะครับ แช่ไว้